ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ การบ่มกล้วยในไหนะครับ โดยใช้แก๊สนะครับ แต่เป็นการบ่มแบบจับเวลานะครับบ่มแบบจับเวลาก็คือเราจะ นำกล้วยนะครับบ่มกับแก๊สเนี่ย โดยใช้ระยะเวลาในประมาณ 24 ถึง 30 ชั่วโมงนะครับ ครับอุปกรณ์ก็มีไหนะครับเนี่ยครับ อย่างที่เห็น ไหมังกรปากกว้างนะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับ เล็กใหญ่ แล้วก็ไม้สลับพาดนะครับ เวลาจะแขวนกล้วยนะครับ เราจะไม่วางกล้วย ทับ ถ่านเหมือน ที่เราแล้วมานะครับ เราจะใช้วิธีแขวนนะครับ แขวนกล้วยโดยใช้เชือกนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็ มีพวกผ้านะครับ ปูที่นอนเก่านะครับ หรือไม่ก็เป็นกระสอบป่านนะครับ แล้วก็ผ้าพลาสติกสีดำนะครับ มีแก๊สนะครับแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับ ตาชั่งนะครับ เราจะใช้อัตราส่วนกล้วยนะครับ 3-5 กิโลเนี่ย เราจะใช้แก๊ส ประมาณ 10 กรัมนะครับ 10 กรัม แก๊ส 10 กรัมต่อกล้วย 3-5 กิโลนะครับ ก็ มีปริมาณกล้วยเพิ่มก็เทียบบัญญัติตัวอย่างนะครับ เราจะทุบแก๊สนะครับ ให้เป็นก้อนเล็กๆลักษณะอย่างนี้นะครับ กับลักษณะการวางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โดยเราจะใช้ไม้ ที่เป็นซีกนะครับพาดปากไหนะครับนี่ฮะ จำนวนเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณของกล้วยและก็ขนาดของไหด้วยนะครับ อย่างไหขนาดนี้นะครับ จะได้ประมาณ7หวีนะครับ7หวี อันนี้15กิโลนะครับ15กิโล ต่อแก๊ส30กรัมนะครับ เราก็จะจัดให้เรียบร้อยนะครับ ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ พอแก๊สมันทำปฏิกิริยากับน้ำ ที่เกิดจากกล้วยมันคายน้ำนะครับ มันก็จะบ่มกล้วยอยู่ในนี้นะครับ เราจะบ่ม 24 ถึง 30 ชั่วโมงนะครับ โดยมากผมจะบ่ม 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราจะเอากล้วยนี้ออกนะครับ ยกออกไปนะครับ โดยไปแขวนไว้ในห้องปกตินะฮะใน อุณหภูมิห้องปกตินะครับ ปล่อยให้กล้วยเนี่ยมันค่อยๆสุกนะครับ สมัยก่อนนี่เราจะ บ่มในไหจนกล้วยสุกนะครับ ปรากฏว่ามัน ถ้าเป็นกล้วยพวกกล้วยหอมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเละนะครับ มันจะสุกมากเกินไปนะครับ เพราะว่าความร้อนมันเยอะนะครับ ทีนี้ผมก็ บ่มได้อย่างที่บอกนะครับ 24 ถึง 30 ชั่วโมงนี้ก็จะเอาออกนะครับ แล้วก็ มาปล่อยให้มันสุกอยู่ข้างนอกนะครับ หลังจากที่เราจัดระเบียบกล้วยเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดด้วยกระสอบป่านนะครับ ปิดปากไหด้วยกระสอบป่านนะครับให้แนบนะครับ แล้วก็ตามด้วย ผ้านวมหรือว่าผ้าปูที่นอนเก่าๆนะ ผ้านวมเก่าๆก็ได้นะครับ ที่หนาๆหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้แก๊สนี่มัน ออกรั่วออกมาเยอะนะครับ ก็คือเราจะปิดไว้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ผ้าพลาสติกสีดำนะครับ ผ้าพลาสติกสีดำนะครับคลุมเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง กับนี่คือหน้าตาของไหบ่มกล้วยของเรานะครับ ที่ เราทำ เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ คลุมแล้วก็ปิดนะครับ ด้วย พลาสติกผ้าพลาสติกสีดำนะครับ แล้วก็เขียนฉลากนะครับ ติดไหไว้นะครับว่า เราทำวันไหนเวลาไหนนะครับ จะได้รู้ว่าวันเวลาครบ 24 ชั่วโมง หรือ 30 ชั่วโมงเนี่ย เวลาไหนวันไหนนะครับ ครับหลังจากที่เราบ่มด้วยแก๊สนะครับ ในไหนะครับ แก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์หรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ผมก็เอามาแขวนไว้ บนราวไม้ไผ่นะครับเนี่ยครับ ไว้ ในห้องนะครับ บนบ้านนะครับ ที่อุณหภูมิห้องนะครับ อันนี้ผมเอามาแขวนไว้ได้ประมาณ10กว่าชั่วโมงนะครับ ประมาณ16ชั่วโมงนะครับ ก็เริ่มเหลืองนะครับเนี่ยฮะ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเหลืองสุก เต็มหวีเลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับ ถ้าวันไหนมีแสงแดดนะครับ อากาศ อุ่นนะครับ การที่เราแขวนไว้ในห้องเนี่ย มันก็จะสุกเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า วันไหนโดยเฉพาะหน้าหนาวนะครับ อากาศเย็นนะครับ ไม่มีแสงแดดนี่ มันก็จะสุกช้าลงนะครับ นะฮะพรุ่งนี้น่าจะอย่างที่บอกนะครับ น่าจะเหลืองเต็มนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับในที่สุดนะครับ เราก็ได้กล้วยเหลืองสวยมากนะครับ เป็นเหลืองปนเขียวนะครับนะฮะอันนี้วันที่2นะครับ หลังจาก เอาออกจากไหแล้วก็มาแขวนนะครับ ถ้าเป็นวันที่3นี่จะเป็นสีทอง เต็มเลยนะฮะ แต่อันนี้วันที่2นี่จะเหมาะสำหรับที่เราจะขนไปขายนะครับ มันจะขนง่ายนะครับ มันจะขั้วของผลเนี่ย มันจะไม่หลุดออกจากหวีนะครับ แล้วก็เนื้อก็จะไม่เละด้วยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการบ่มกล้วยนะครับ แบบจับ เวลานะครับ 24 ถึง 30 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เอามาแขวนไว้ด้านนอกนะครับ ให้มันค่อยๆสุก โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ